ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของที่นี่ K-Station นะคะ ช่วงนี้ค่ะไปติดตามงานทศวรรษ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติค่ะ
ครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นประธานเปิดงาน1ทศวรรษ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสที่โครงการโอท็อปได้รับสนับสนุนสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ก้าวมาเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจไทยครบรอบ10ปีครับ นายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานเปิดงาน1ทศวรรษ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาถนนแจ้งวัฒนะซึ่งจัดขึ้นเนื่องในโอกาสที่โครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือ OTOP นะครับได้ส่งเสริมสนับสนุนสินค้าและภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ก้าวมาเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยครบรอบ10 ปีครับรองนายกรัฐมนตรีระบุว่าแนวทางในการจัดตั้งโครงการ OTOP เกิดจากการที่รัฐบาลได้น้อมนำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ใช้กับทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนนำพาประเทศให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงถาวรภายใต้กระแสโลกาวิวัฒน์และการเปลี่ยนแปลงต่างๆรอบด้านครับ สำหรับงาน1ทศวรรษ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 23 ธันวาคมนี้ที่อาคาร Challenger ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีโดยภายในงานจะประกอบด้วยกิจกรรมหลัก 3 ส่วนประกอบด้วยส่วนนิทรรศการอาทินิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินิทรรศการสินค้าโอท็อปที่มีศักยภาพในการส่งออกและการสาธิตผลิตภัณฑ์โอท็อปดีเด่นส่วนการจำหน่ายสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์จากไทยและต่างประเทศซึ่งจะมีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อประดับ 3-5 ดาวและส่วนการจัดสัมมนานานาชาติโอท็อปจากผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงด้านการส่งออกสินค้าโอท็อปจากต่างประเทศโดยจะบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อต่างๆอาทิอนาคตของโครงการโอท็อปและการส่งเสริมการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นการคุ้มครองด้านทรัพย์สินทางปัญญาในการส่งออกสินค้าโอท็อปไปยังต่างประเทศครับ
ค่ะก็ครบแล้วนะคะสำหรับ 10 ปีนะคะของ OTOP นะคะ
ครับ ไวมากเลยนะครับ
ใช่ไวมากเลยสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจจะไปเลือกซื้อสินค้า OTOP นะคะเขาก็จะมีการจัดงาน
ครับ
OTOP ขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีนะคะวันที่ 15 ถึง 23 ธันวาคมนี้นะคะเอาละค่ะจากเรื่องของ
ครับ
OTOP นะคะเรามาดูกันที่เรื่องของปาล์มน้ำมันกันบ้างนะคะกระทรวงพาณิชย์ค่ะก็เตรียมเรียกเอกชนเจรจาลดราคาน้ำมันปาล์มจากราคาแนะนำ 42 บาทเหลือ 38 บาทเนื่องจากเห็นว่าราคาปาล์มดิบลดผลผลิตล้นตลาดค่ะ นางสาววิบูลลักษณ์ร่วมรักอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่าในวันที่ 7 ธันวาคม 2555 นี้จะเรียกผู้ประกอบการปาล์มน้ำมันมาหารือเพื่อขอปรับลดราคาน้ำมันปาล์มจากเดิมที่มีการประกาศราคาแนะนำที่ขวดละ 42 บาทนะคะขนาดบรรจุ 1 ลิตรว่าจะสามารถปรับลดราคาลงมาได้เท่าไหร่ซึ่งในเบื้องต้นนะคะอาจให้ปรับลดลงเหลือ 38 บาทต่อขวดเนื่องจากราคาผลผลิตปาล์มดิบปัจจุบันอยู่ที่ 3 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมในขณะที่ราคาต้นทุนของเกษตรกรอยู่ที่ 3 บาท 27 สตางค์ต่อกิโลกรัมซึ่งถือว่ายังมีกำไรดังนั้นเมื่อผลผลิตมีราคาลดลงราคาน้ำมันปาล์มขวดที่ขายในห้างโมเดิร์นเทรดก็จะควรจะมีราคาปรับลดเพดานลงมาเพื่อให้สอดคล้องกับราคาน้ำมันปาล์มดิบที่ลดลงแต่ทั้งนี้นะคะก็ต้องดูว่าแนวโน้มว่าปาล์มดิบจะมีทิศทางเป็นอย่างไรอีกครั้ง โดยขณะนี้นะคะราคาน้ำมันปาล์มดิบที่มาเลเซียอยู่ที่ 20 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนของไทยอยู่ที่ 21 บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งเป็นราคาที่ใกล้เคียงกัน ดังนั้นโอกาสที่เราจะส่งออกก็มีมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันมีผู้ประกอบการไทยก็มีการส่งออกไปต่างประเทศอยู่แล้ว เนื่องจากมาเลเซียเป็นเจ้าตลาดและราคาต่ำกว่าไทยมากทำให้ผู้นำเข้าเลือกสั่งซื้อจากมาเลเซียมากกว่าไทย แต่ในปัจจุบันนะคะราคาใกล้เคียงกันมาก ก็เป็นโอกาสที่กระทรวงพาณิชย์จะเร่งผลักดันให้มีการส่งออกได้มากขึ้น เพื่อเป็นการบริหารสต็อกที่ปัจจุบันมีอยู่ 300,000 ตัน และจะทำให้ราคาขยับตัวสูงขึ้นเล็กน้อย โดยตลาดการส่งออกที่สำคัญนะคะก็คือจีน อินเดีย และยุโรป สำหรับสินค้าประเภทอื่นที่อยู่ระหว่างการยื่นขอปรับขึ้นราคานั้น ขณะนี้มีเพียงกลุ่มอาหารสัตว์เท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ทางกรมจะทำการเรียกประชุมผู้ประกอบการในสัปดาห์หน้า โดยก่อนหน้านี้ได้ทำหนังสือแจ้งไปยังกรมการค้าภายใน หรือคต.ให้เร่งพิจารณานำปลายข้าวจำนวน 100,000 ตัน ที่อยู่ในโครงการรับจำนำข้าว มาทำการจัดสรรให้กับผู้ประกอบการ ทั้งรายเล็กรายใหญ่ ที่ผลิตอาหารสัตว์อย่างเป็นธรรมและทั่วถึง โดยวิธีการจัดการนะคะก็จะเป็นหน้าที่ของอนุกรรมการระบายข้าวไปพิจารณาในการจัดสรรว่าเอกชนแต่ละรายมีความต้องการปลายข้าวเท่าไหร่ทั้งนี้เพื่อความโปร่งใสและเป็นธรรม
ครับจากปัญหาราคาปาล์มตกต่ำนะครับทำให้ที่จังหวัดระนองได้มีการรวมตัวกันของเกษตรกรกว่า100 คนครับที่เดินทางมาชุมนุมกันประท้วงที่บริเวณหน้าศูนย์ราชการจังหวัดระนองเพื่อเรียกร้องผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรที่เดือดร้อนจากกรณีราคาปาล์มตกต่ำครับ กลุ่มตัวแทนเกษตรกรชาวสวนปาล์มจังหวัดระนองซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากราคาปาล์มตกต่ำกว่า100 คนได้เดินทางมาร่วมชุมนุมประท้วงนะครับที่บริเวณหน้าศูนย์ราชการจังหวัดระนองซึ่งแกนนำกลุ่มเกษตรกรได้ยื่นหนังสือให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาดังกล่าวผ่านทางจังหวัดโดยนายวิโรจน์แสงศิวฤทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นผู้รับหนังสือครับ เกษตรกรชาวสวนปาล์มเปิดเผยนะครับว่าระนองปลูกปาล์ม 4,845 ครัวเรือนคิดเป็น 60% พื้นที่ปลูกรวม 78,853 ไร่ผลผลิตกว่า 135,402.52 ตันต่อปีนะครับผลผลิตเฉลี่ย 2.4 ตันต่อไร่ต่อปีทำรายได้หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจให้จังหวัดระนองปีละไม่ต่ำกว่า 800 ล้านบาทซึ่งขณะนี้ราคาปาล์มน้ำมันทลายตกต่ำทำให้ชาวสวนปาล์มประสบความเดือดร้อนรายได้ไม่คุ้มทุนในขณะที่ค่าครองชีพสูงขึ้นปัจจัยการผลิตแรงงานสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องชมรมปาล์มน้ำมันทนความเดือดร้อนไม่ไหวได้ตรวจสอบวิเคราะห์ต้นทุนพร้อมรายได้ที่ผลิตต่อไร่ต่อปีอยู่ที่ 2.4 ตันที่ราคาปาล์มกิโลกรัมละ 4 บาทยังขาดทุนอยู่ถึง 943 บาทต่อไร่ปัจจุบันราคาปาล์มอยู่ที่กิโลกรัมละ 2.80 สตางค์นะครับทำให้ชาวสวนปาล์มเดือดร้อนมากประกอบกับทางรัฐบาลกลับไม่มีความชัดเจนในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะที่ผ่านมาปล่อยให้มีการนำเข้าปาล์มจากต่างประเทศทั้งที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องเข้ามาจำนวนมากจนส่งผลกระทบเป็นอย่างมากครับ ทั้งนี้นะครับในการประชุมเป็นไปอย่างสงบไม่สร้างความเดือดร้อนต่อประชาชนอย่างใดนะครับเพราะครั้งนี้เป็นการยื่นหนังสือเพียงอย่างเดียวแต่หากยังไม่มีความคืบหน้าทางสมาคมปาล์มน้ำมันและน้ำมันจังหวัดระนองนะครับและกลุ่มเกษตรกรสวนปาล์มพร้อมจะมีมาตรการขั้นต่อไปสมาคมปาล์มน้ำมันจังหวัดระนองจึงขอเสนอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดผ่านไปยังรัฐบาลให้พิจารณาหามาตรการเร่งด่วนช่วยเหลือเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ที่ไม่ขาดทุนและครองชีพอยู่ได้ในขณะนี้ให้เกษตรกรสามารถขายผลผลิตปาล์มน้ำมันทลายคุณภาพ 17% ที่ราคากิโลกรัมละ 6 บาทตามข้อเรียกร้องดังกล่าวของกลุ่มผู้ชุมนุมเบื้องต้นทางจังหวัดได้รับเรื่องแล้วและหลังจากนี้จะได้ดำเนินการส่งต่อไปยังรัฐบาลต่อไปส่วนของผู้ชุมนุมหลังจากยื่นหนังสือแล้วก็เดินทางกลับเพื่อรอคำตอบจากทางรัฐบาลและเตรียมกำหนดมาตรการขั้นต่อไปครับ
ค่ะนอกจากปาล์มน้ำมันนะคะที่ราคาตกต่ำแล้วนะคะอีกหนึ่งสินค้าเกษตรค่ะก็คือมังคุดนะคะตอนนี้ก็ราคาตกต่ำเช่นกันนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็เสนอกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อขอใช้งบคชก.กว่า 40 ล้านบาทช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนมังคุดหลังต้องประสบปัญหากับราคามังคุดที่ตกต่ำค่ะ นายวิโรจน์ จิวรังสรรค์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวถึงความคืบหน้าการแก้ปัญหาราคามังคุดตกต่ำว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชได้จัดประชุมคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรอันเนื่องมาจากผลิตผลการเกษตรระดับจังหวัดซึ่งประกอบด้วยตัวแทนจากภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรในเบื้องต้นรวมทั้งได้ประสานไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อขออนุมัติใช้เงินคณะกรรมการนโยบายและมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรหรือคชก.วงเงิน 45 ล้านบาทในการช่วยเหลือเกษตรกรซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรอผลพิจารณา แต่อย่างไรก็ตามทางจังหวัดนครศรีธรรมราชไม่ได้นิ่งนอนใจได้ประสานงานไปยังผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพื่อนำผลผลิตมังคุดไปวางจำหน่ายณสถานที่ต่างๆจำนวน 5 จุดคือที่บริเวณด้านหน้าศาลาโครงการหลวงในตลาดอตก.จตุจักรนะคะที่ตลาดซอยเฉยพวงนะคะถนนวิภาวดี 7 บริเวณตึกวันทาวเวอร์ด้านหน้าธนาคารทหารไทยบริเวณหน้าประตู 3 ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงใกล้กระทรวงแรงงานที่ห้างเดอะมอลล์บางแคและห้างเดอะมอลล์บางกะปิ ทั้งนี้นะคะจากข้อมูลของสมาคมชาวสวนผลไม้นครศรีธรรมราชระบุว่าชาวสวนมังคุดสามารถจำหน่ายมังคุดได้ในราคากิโลกรัมละ 8-9 บาท โดยในจำนวนนี้นะคะเป็นค่าจ้างเก็บเกี่ยวผลผลิตกิโลกรัมละ 5 บาทเหลือเงินที่ชาวสวนมังคุดได้รับเพียง 3-4 บาทเท่านั้นขณะที่ราคาต้นทุนการผลิตมังคุดอยู่ที่กิโลกรัมละ 22 บาทค่ะ
ครับใครอยู่แถวๆนั้นก็เชิญไปซื้อไปจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับสำหรับมังคุดที่มาจากสวนครับ
ค่ะ ใช่ช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ
ใช่ครับมาดูกิจกรรมดีๆที่จังหวัดตราดกันบ้างครับชมรมผู้เลี้ยงกุ้งตราดยืนยันเชิญชวนประชาชนเกษตรกรร่วมชมงานวันกุ้งตราดนะครับครั้งที่ 7 งานชื่องานว่ากุ้งตราดก้าวหน้าพัฒนาสู่ครัวโลกวันที่ 8-9 ธันวาคมนี้ครับ นายสุทินคุ้มชนนะครับชมรมผู้เลี้ยงกุ้งตราดยั่งยืนในฐานะประธานกรรมการจัดงานวันกุ้งตราดครั้งที่ 7 เปิดเผยว่าชมรมผู้เลี้ยงกุ้งตราดยั่งยืนร่วมกับสำนักงานประมงจังหวัดตราดกรมประมงสหกรณ์ผู้เลี้ยงกุ้งตราดและศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งตราดกำหนดจัดงานวันกุ้งตราดครั้งที่ 7กุ้งตราดก้าวหน้าพัฒนาสู่ครัวไทยระหว่างวันที่ 8-9 ธันวาคมนี้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งควบคู่ไปกับการพัฒนาองค์ความรู้ให้ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและเกษตรกรในเรื่องของการผลิตกุ้งที่ถูกสุขอนามัยตามโครงการอาหารปลอดภัย เป็นการพัฒนากระบวนการผลิตกุ้งอย่างมีคุณภาพ ปลอดโรคและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ และมีการรวมตัวเป็นกลุ่ม เพิ่มความเข้มแข็งในการรวมกลุ่มของเกษตรกร การจัดงานดังกล่าวนะครับ มีกิจกรรมที่หลากหลายประกอบด้วย การบรรยายให้ความรู้เรื่องต่างๆ อาทิ เช่นการเลี้ยงกุ้งในฤดูหนาว การเตรียมความพร้อม อุตสาหกรรมกุ้งไทย การเข้าสู่ AEC การใช้เกลือสมุทรเพื่อหยุดโรค EMS การใช้อุปกรณ์เติมอากาศในบ่อกุ้งอย่างประหยัดเป็นต้นครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการแสดงนิทรรศการให้ความรู้ด้านการเลี้ยงกุ้ง การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปัจจัยในการผลิตกุ้ง การรับซื้อทะเบียนฟาร์ม และการแก้ไขปัญหาโรคในสัตว์น้ำ รวมทั้งกิจกรรมการแข่งขันเมนูอาหารจากกุ้ง จึงขอเชิญชวนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเข้าร่วมงานดังกล่าวได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ใครที่ชอบทานกุ้งนะคะก็ไม่น่าพลาดนะคะที่จังหวัดตราดนะคะวันที่
ครับ
8-9 ธันวาคมนี้ค่ะ ต่อกันที่กรมการค้าภายในนะคะเชิญผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าประชุมเรื่องสินค้ากระเช้าปีใหม่ป้องกันการเอาเปรียบขณะที่กรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะก็เตรียมจัดเทศกาลกระเช้าสินค้าของสหกรณ์เนื่องในเทศกาลปีใหม่นะคะ 2555 ระหว่างวันที่ 11 ธันวาคมถึง 15 มกราคม 2556 ค่ะ นายสมชายชาญณรงค์กุลอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เปิดเผยว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ส่งเสริมแนะนำให้สหกรณ์กลุ่มอาชีพกลุ่มเกษตรกรผลิตและแปรรูปสินค้าให้มีคุณภาพมาตรฐานซึ่งปัจจุบันมีกลุ่มผู้ผลิตสินค้าและอยู่ในการกำกับจำนวน 7,286 กลุ่มและเพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สินค้าดังกล่าวให้เป็นที่รู้จักและยอมรับอย่างกว้างขวางมากขึ้นกรมส่งเสริมสหกรณ์จึงจัดเทศกาลกระเช้าสินค้าของสหกรณ์เนื่องในเทศกาลปีใหม่ 2556 ขึ้น ซึ่งสินค้าที่นำมาจำหน่ายนะคะก็ประกอบไปด้วยข้าวสารเครื่องดื่มอาหารแปรรูปผลิตภัณฑ์หัตถกรรมผ้าฝ้ายทอมือผ้าไหมเครื่องจักสานและอื่นๆโดยวางจำหน่ายหน้าอาคาร 1 ชั้น 1 เลขที่ 12 ถนนกรุงเกษม แขวงวัดสามพระยานะคะเขตพระนครกรุงเทพโทรศัพท์นะคะ 02-628-5536 และ 087-493-7004 นะคะหรือ www.cpd.go.th ตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคมถึง 15 มกราคม 2556 เว้นวันหยุดราชการแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะและหากสั่งสินค้าตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปนะคะก็จะมีการบริการจัดส่งฟรี ขณะเดียวกันนะคะกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้เชิญผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้ามาประชุมหารือในเรื่องสินค้ากระเช้าของขวัญปีใหม่โดยมีนางสาววิบูลลักษณ์ร่วมรักอธิบดีกรมการค้าภายในเป็นประธานทั้งนี้เพื่อให้ผู้ประกอบการได้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายว่าด้วยราคาสินค้าและบริการที่จะต้องมีการแจกแจงรายละเอียดของสินค้าปริมาณและราคาที่บรรจุลงในกระเช้าอย่างชัดเจนเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสเปรียบเทียบราคาก่อนซื้อเนื่องจากใกล้เทศกาลคริสต์มาสปีใหม่สินค้ากระเช้าของขวัญเป็นที่นิยมของประชาชนอย่างมากจึงไม่ต้องการให้มีการฉวยโอกาสเอารัดเอาเปรียบได้
ครับแน่นอนนะครับว่าช่วงปลายปีแบบนี้สินค้าในเรื่องร้านค้าที่จัดกระเช้านี่มีสร้างรายได้กันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ ยังไงก็ต้องเข้มงวดกันนิดนึงนะคะเรื่องของสินค้านะคะ
ครับผม ครับมาดูกันที่อำเภอเกาะสมุยและเกาะพะงันนะครับได้มีการประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินแล้วครับไฟดับนาน3วันครับขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมคณะลงพื้นที่คารวะศพครูใต้พร้อมมอบเงินที่ยะลาติดตามทั้งหมดได้จากเกษตรทั่วไทยครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมคณะลงพื้นที่คารวะศพครูใต้พร้อมมอบเงินที่ยะลาในขณะที่การสร้างความมั่นใจครูในพื้นที่จะเป็นอีกหนทางหนึ่งของการพัฒนาการศึกษาในพื้นที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน ตำรวจภูธรอำเภอกาบเชิงพร้อมพาณิชย์จังหวัดและการค้าภายในจังหวัดเข้าตรวจสอบข้าวเปลือกที่บรรทุกเข้าพื้นที่จำนวน 40 ตันจากจังหวัดสระแก้วหวั่นเกรงว่าจะเป็นการนำเข้าข้าวเปลือกจากต่างพื้นที่เข้าสวมสิทธิ์โครงการรับจำนำข้าวเปลือกเพราะพบข้อสงสัยหลายประการด้วยกันพร้อมตรวจสอบเข้มงวด นายฉัตรป้องฉัตรภูติผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีออกประกาศให้พื้นที่อำเภอเกาะสมุยและเกาะพะงันเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินแล้วเพื่อนำงบประมาณ 50 ล้านบาทมาช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับผลกระทบหลังประสบปัญหาไฟดับมาแล้ว 3 วัน นายสมดีคชายั่งยืนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานเปิดงานมหกรรมแรงงานไทยใส่ใจสุขภาพปี 2555 เพื่อส่งเสริมให้วัยแรงงานหันมาใส่ใจสุขภาพซึ่งกิจกรรมนี้โรงพยาบาลนครพนมได้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ให้วัยแรงงานมีสุขภาพดีลดการเจ็บป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังและบาดเจ็บจากการทำงานปลอดภัยจากการประกอบอาชีพ ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อค่ะ